สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ด้านหน้าทางเข้าห้างบิ๊กซีสาขาศรีนครินทร์ ก็อยู่ริมถนนศรีนครินทร์นะครับ ล่าสุด ทางห้างบิ๊กซี ก็แจ้งปิดให้บริการนะครับ โดยจะเปิดบริการถึงวันที่ 31 สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านหน้าทางเข้าห้างนะครับ ก็มีป้ายประกาศ ลดราคาสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูบรรยากาศล่าสุดของห้างบิ๊กซีสาขาศรีนครินทร์ ซึ่งเหลือเวลาให้บริการนะครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ อาจจะเป็นความทรงจำสำหรับใครบางคนนะครับ เกี่ยวกับห้างนี้ เนื่องจากได้เปิดให้บริการมาอย่างยาวนาน ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาในชั้นหนึ่งนะครับ ของห้างบิ๊กซีศรีนครินทร์ ตรงนี้ดูแล้วร้านค้าต่างๆนะครับ ก็ทยอยเก็บจนเป็นพื้นที่โล่งนะครับ เมื่อก่อนก็จะมี บูธเสื้อผ้านะครับ ที่ตั้งอยู่นะ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปชั้นสองนะครับ สาขาศรีนครินทร์ก็ถือว่าใหญ่นะครับ มีพื้นที่กว้างขวางมาก ขึ้นมา ตรงข้ามผมก็จะเป็นในส่วนของโซนอาหารนะครับ ก็มีหลายร้านนะครับที่ทยอยเก็บไปแล้วนะ แล้วก็จะมีบางส่วนนะครับ ที่ก็คงขายถึงสิ้นเดือนนี้ เดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ บริเวณชั้นสองนะ บิ๊กซีสาขาศรีนครินทร์ก็ได้เปิดให้บริการมากว่า สามสิบ ปี แต่ก็ไม่ได้ระบุวันเปิดบริการที่แน่นอน คาดว่าน่าจะอยู่ช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สาเหตุหลักของการปิดสาขานี้นะครับ ก็เกิดจากการหมดสัญญาเช่า รวมถึงการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภค ที่หันไปซื้อสินค้าผ่านช่องออนไลน์มากขึ้น และการแข่งขันที่สูงขึ้น ก็ทำให้ธุรกิจค้าปลีกต้องปรับตัว บนนี้ก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินรอบๆนะในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้นะ มีสินค้าอะไรลดราคานะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ทาง บิ๊กซี ก็มีแผนปิดบริการ สาม สาขา หลังหมดสัญญาเช่าพื้นที่ได้แก่ หนึ่ง บิ๊กซี สาขารัตนทิเบศร เป็นพื้นที่ติดกับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนทิเบศร ก็ปิดให้บริการในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา สอง บิ๊กซี สาขาศรีนครินทร์ ก็จะเปิดให้บริการถึงสิ้นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และ สาม บิ๊กซี สาขาดอนเมืองนะครับ จะเปิดให้บริการถึงสิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ปิด สาม สาขาด้วยกัน สำหรับพนักงานทุกคนนะครับ ที่ทำงานอยู่กับ บิ๊กซี นะ ที่ปิดให้บริการ ก็สามารถโอนย้ายไปทำงานได้ที่ บิ๊กซี สาขาใกล้เคียงนะครับ หรือว่าภูมิลำเนาของพนักงานตามสมัครใจ และสำหรับกลุ่มร้านค้าเช่า ก็มีการเจรจาร่วมกันนะครับ เรื่องการจัดหาพื้นที่เพื่อย้ายไปเปิดให้บริการในสาขาอื่นๆของ บิ๊กซี ร้านค้าต่างๆนะครับ บนห้าง บิ๊กซี ก็ทยอยเก็บไปเป็นจำนวนมากนะ ก็เหลือเพียง ไม่มากนะครับ ที่ยังคงค้าขายอยู่นะครับ ก็คงถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ ด้านบนนี้ก็มีลดราคานะครับ ก็มีลดสูงสุดนะ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างนะครับ ก็จะเป็นทั้งของใช้แล้วก็ของกิน แต่เท่าที่มองดูนะครับ เจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะตอนนี้ ก็จะมีส่วนในเจ้าหน้าที่นะครับ ที่เป็นจุดจ่ายเงินนะ ที่ยัง มาทำงานอยู่ ช่วงนี้หลายๆห้างนะครับ ก็ปิดบริการไปก็เยอะนะ โดยเฉพาะห้างเก่าๆนะครับ ก็ปิดปรับปรุงรีโนเวทใหม่ บางห้างก็อาจจะเลิกกิจการไปเลยนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ การแข่งขัน ค่อนข้างสูงนะ ถ้าเกิดไม่ปรับตัวนะครับ ก็ไม่ไหวนะ อยู่ไม่ได้นะครับ ลูกค้าก็หายไปหมดนะ บิ๊กซีศรีนครินทร์นะครับ กลุ่มบิ๊กซีอาจจะมองว่า ตรงนี้เริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ก็เลยไม่ปรับปรุงนะ ยกเลิกไปเลยนะครับ บางจุด ที่เห็นว่ายังพอมีศักยภาพนะครับ ก็จะปรับปรุงรีโนเวทใหม่ ตรงนี้ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยลดล้างสต็อก ด้านหน้าของผมเนี่ยผมมองดูแล้วเป็นเต็นท์นะครับ ราคาเต็นท์ส่วนใหญ่ก็จะพันกว่าบาทนะ อันนี้ก็เป็นเต็นท์นะครับ มีลดราคารู้สึกจะเหลือ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทก็มีนะครับเนี่ยจากราคา หนึ่งพัน บาทนะ รู้สึกจะพันกว่าบาทเลยนะครับ เนี่ยเหลือ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับ ก็ลดราคา สำหรับท่านที่ต้องการเต็นท์นะ สำหรับไปท่องเที่ยวนะครับ พักแรมเนี่ยก็ลองมาหาดูได้นะ อันนี้ สามร้อยเก้าสิบเก้า เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับสำหรับหมอน นี่นะครับก็เหลือน้อยนะ นำมาลดราคากันแบบว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็มีหลายอย่างนะ น่าจะอยู่ในตู้แช่อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็นำออกมานะ อันนี้เป็นเสียเป็นปลาร้านะ ปลาร้าต้มสุกนะครับ เอามาลดราคานะครับ ก็จากราคาป้ายนะ บางทีก็ลดครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่นะครับสำหรับ บิ๊กซี ศรีนครินทร์นะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะ ก็เหลืออีกนะครับประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ จะเห็นว่านะครับชั้นโชว์ตู้แช่เนี่ยว่างหมดแล้วนะ สินค้าก็นำมาลดราคานะครับ หรือว่าเก็บไว้ พื้นที่นะครับที่เคยมีสินค้ามากมายก็โล่งเลยนะครับตอนนี้ นี่นะครับเป็น เชลฟ์ต่างๆนะที่เขา เก็บมาไว้นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ เก็บของนะ พวกอุปกรณ์ต่างๆ ผมพาเดินเข้ามาดูนะครับ นะครับ ด้านบนก็เป็นกลุ่มอาหารแช่แข็งนะ เมื่อก่อนก็ขายอยู่นะ ตรงนี้นะ ตอนนี้ก็เก็บของนะครับสำหรับย้ายออกแล้ว นี่นะครับ พื้นที่โล่งไปเลยนะ บิ๊กซีศรีนครินทร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่กว้างใหญ่มากๆเลยนะ ก็ดำเนินการมานะครับ สามสิบกว่าปีเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ต้องปิดกิจการนะครับ สาเหตุของการปิดนะครับ ก็เนื่องมาจากหมดสัญญาด้วย แล้วทางบิ๊กซีมองว่า ตรงนี้นะครับ อาจจะค้าขายไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เลยไม่ปรับปรุง ก็ยกเลิกไปเลยนะครับ บางจุดเนี่ยถ้าดูแล้วมีศักยภาพนะครับ มีลูกค้าเขาก็จะปรับปรุงนะ มีหลายๆห้างที่ผมเห็นนะ อย่างตรงแถวๆบิ๊กซีบางประกอบนะ ตรงนั้นก็ปรับปรุงใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ สวยไฉไลเลยนะครับ หลายๆที่ก็ปรับปรุงใหม่นะ ก็มีหลายที่เหมือนกันนะครับ ที่ยกเลิกไปในปีนี้นะครับ ก็มีปิดไปก็มีสาขารัตนทิเบศนะ ติดโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับ ก็ปิดไปเมื่อเดือนมีนาคมนะ สาขาศรีนครินทร์นะครับ ก็จะปิดเดือนสิงหาคม แล้วต่อจากนี้นะครับ ก็จะเป็นบิ๊กซีสาขาดอนเมืองนะ ก็จะเปิดถึงสิ้นเดือนธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ปีนี้ก็ดูแล้วจะปิดทั้งสามจุดเลยนะครับ มีสาขารัตนทิเบศ สาขาศรีนครินทร์ แล้วก็สาขาดอนเมืองนะครับ เป็นสาขาที่ไม่ปรับปรุงนะครับ ปิดเลย มี เอ ไอ เอส เปิดอยู่นะ ร้านทองอยู่นะครับ แล้วก็วัดสันนะ ก็คงถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่พามาชมกันนะ บิ๊กซีนะครับ สาขาศรีนครินทร์ ก็ปิดตำนานนะครับ สามสิบ กว่าปีเลยนะ ท่านผู้ชมนะครับที่รับชมหากอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็ลองไปดูสินค้านะ เผื่อจะมีลดราคาสินค้าที่ถูกใจนะครับ ยังเปิดให้บริการถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ